พอเราเจอกันนะคะ เราก็เลยไหนๆก็รับพวกมันกลับบ้านเลยละกันก่อนจะกลับค่ะ เราก็เลยจะไปกินข้าวแถวเชียงรากใช่ไหมคะ
โซนยูสแควร์ตรงนี้
อ่า
อ๋อผัวเก่าครูอีดอก
อุ๊ยเล่าหรืออวด
อวดแน่นอนค่ะไอ้เหี้ยแมลงวันที่นี่มันเลิศจริง
ไม่กลัวคนเลย
มันสู้ตายนะ
มีบินเยอะไหมบินเยอะปะ
เสือก
ไอ้แบบเสือก
มันอาจจะพูดว่า อะไรก็ได้ นึกว่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยข้ามเลย
เลยเหรอมึง เอาไป
แมลงวันไม่ใช่กู
อ๋อ
เป็นตรงนี้ได้อ่ะอีรอด โลมา
เรื่องแบบนี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาเห็นอยู่แล้ว
เอาอันนี้คือเอาเหรอแม่
เธอมาอยู่บนรถจะได้ยังไงใช่ไหมมีบนรถ
อุ้ย นี่ค่ะทุกคน
กลับมาอีกแล้วไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
เมื่อกี้
ใช่ค่ะ คือเรามาบังเอิญเจอกันที่เราก็เลยตัดสินใจทำคลิปร่วมกันเลย
ใช
มึ
นะคะ
่
งมันบอกว่าเราตัดสินใจ
ทำคลิปร่วมกันเลย
บังเอิญมากแค่ขับรถผ่านสวนกันพอดี
มึงมีพูดเมื่อเช้าป่ะที่มึงที่กูนั่งมอเตอร์ไซค์
มี แล้วกูกรี๊ดแบบอีบุลาดิ อีบุลาเลย
มึงแล้วกูซ้อนอยู่ใช่ป่ะกูได้ยินเสียงแบบ
เออแววแวว
พี่บุญรอดพี่บุญรอดได้ยินเสียงอะไรแว่วๆป่ะหนูว่ารู้สึกเหมือนมีคนตะโกนอะไรสักอย่างเลย พี่บุญรอดบอกว่าไม่ได้ยิน
หูแววปะเนี่ย
กูคงหูแว่วเองแหละกูพูดออกมาเลยอ่ะมึง
รู้สึกผิดด้วยนะ
กูโทษตัวเองด้วยแบบ
หูแวว
กู ขอโทษนะทำให้มึงกลัวกูขอโทษนะ
นั่นแหละค่ะทุกคนเรื่องราวพอเราเจอกันนะคะ เราก็เลยไหนๆก็รับพวกมันกลับบ้านเลยละกันนะ ก็แบบทางเดียวกันอะไรเดียวกัน ก่อนจะกลับค่ะ เราก็เลยจะไปกินข้าวแถวเชียงรากใช่ไหมคะ
เอาดอเอาดอ
เอา
เธอ
ซึ่งแถวเชียงรากเนี่ยมีตำนานเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหอ
ตำนานทรงพิเชษ
เลยเหรอ
เลย
แล้วทุกวันเนี้ยคนยังรอกูอยู่เลยว่าส่งพิเศษอ่ะอีดอกกินต่ออีบุญรอดเว้ย
ตำนานลินบุลี่
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะกินอะไรนะคะ คุณโอริโอหิวอะไรคะวันนี้
ห่วยค่ะห่วยค่ะ
นี่ไงเลี้ยวขวา
ข้างหน้าเลี้ยวขวาเลยมึง
ซึ่งเดี๋ยวขวาข้างหน้าคือหอพระ
ซึ่งอะไรรู้ป่ะมึงคือกูอะรอจะมาที่นี่วันนี้มากๆอีดอกก็จะได้มา on แอปในโทรศัพท์แต่วันนี้โทรศัพท์เสีย
กูอะแบบตอนที่เราเรียนกันอะเราไม่เคยคิดภาพตัวเองตอนที่แบบว่าจบไปนานมากๆแล้วกลับมาพูดว่าเฮ้ยทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วขนาดเนี้ย
ใช่ เพราะว่าเราพอเรากล่าวว่าจบเราก็แยกย้ายไม่มาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแบบ ไม่เราคิดว่าเราจะตายเลยอะมึง
อ้าวเหรอ
ไม่คิดว่าจะมีชีวิตได้พูดอะ
ถ้ามึงไม่คิดว่ามันจะดีคือมึงคิดว่ามันจะเหี้ยลงเหรอ
ได้เลยนะคะ
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอทำไมอิ่มเร็วจัง มีใครสวดมนต์ให้มึงเหรอ เอา
มีคนกดน้ำให้กู
อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ตรงเขาเรียกว่าหน้าอะไรคะตรงนี้
ตรงนี้เรียกว่ายูโซนยูสแควร์ตรงนี้ หอผัวเก่าครูอีดอก
อุ้ยเล่าหรืออวด
อวดแน่นอนค่ะว่าเคยมีผัวเนาะ
<laughs> แรงมาก คุณภูเขาแรงมากนะคะ
ถ้ามีผัวที่ในมหาลัยตอนเรียนปะ
ไม่มี ฉันมีแค่แบบชั่วครั้งชั่วคราวเป็นค่ำคืน
ก็เหมือนบุญรอดเลยดิ
ใช่ มันไม่มียูสแควร์แล้วหรอ
มึงก็เห็นอยู่นี่ไงเฉลยมี
อีดอก แล้วเรายืนเป็นโทนสีอะเธอเรายืนแบบจับคู่สีเวอร์ทีมขาวกับทีมเงินอุ้ยสัญญาไปทีมขาวด้วยดีกว่าอ้าว
ซึ่งในตัวมึงไม่มีสีขาวเลยแม้แต่นิดเดียว
แต่อ๋อนี่ไงยูสแควร์ เมี่ยงปลาเผาอ่ะ
ร้านนี้เป็น signature ธรรมศาสตร์ทุกคน
เดี๋ยวกูไปเอาอันนี้ให้แล้วกัน
ขอบคุณโอริโอมากเลยนะคะ
มันโล่งแล้วเพราะว่ารอบต่อไปมันจะเป็นพวกเราแล้วมึง
คนที่เดินรอบแรกเท่านั้นที่มีสิทธิ์เดินรอบเดียว
จริง
ใครเป็นคนตั้งก่อนดีวะมึง
กูเอง
คนต่อไปเป็นอีรอด
ไปอีรอดใกล้ที่สุด
ได้
ใกล้ถนนอีดอกให้โดนชนอีดอก ถึงแม้สีจะส้ม แต่กุ้งแห้งที่ใส่มาสีซีดมาก ไม่ส้มเลย
เป็นสิ่งที่ควรจะต้องที่สุด
ซึ่งนั่นไม่ใช่คำชมด้วยซ้ำ อุ้ยหมูร้านนี้น่าทานมาก นะคะอุ้ย ปลาร้านนี้น่าทานจัง
กุ้งร้านนี้น่ากินเลย
กุ้งบุญรอดอีกแล้วเหรออีดอก
ทำไมหมาร้านนี้หัวแดงล่ะ
รับงานต่อเลยนะคะกับคุณเมี่ยงปลาเผาในตำนาน
บังเอิญเจอค่ะ
บังเอิญเจอตามได้เลยในช่องคุณเก้งนะคะทุกคนแบบเอือดแบบอิ่ม
อีเหี้ยแมลงวันที่นี่มันเลิศจริงๆ
ไม่กลัวคนรู้
ตายนะ
สำหรับใครที่ไม่มีแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตขอให้ดูแมลงวันพวกนี้นะคะ ต่อให้มันรู้ว่ามันจะตายมันโดนมือฉันปัดมันก็ยังบินมาชนมือของดิฉัน
โอ้ยมันเยอะ
ดูดิ
มันเกาะหลอดไม่สับ
มีบินเยอะไหมเลย บินเยอะปะ
เกือบ
มีแบบ
เธอถามฉันหน่อยดิ
เกือบ
มันสู้ตายนะเว้ย
มึงมีไอดอลเป็นแมลงวันเหรอบุญรอด
ภูเขา
เอา ในเรื่องของความอะไร
ไม่สวย
แต่แปลว่าด่าเองด้วยนะอันเนี้ย
ก็คือยอมด่าตัวเองเพราะว่าอยากด่ามึง
ไอ้เหี้ย
กูคิดว่าอีดอกนี่มันช่วยปัดอันนี้มันทำอย่างนี้มึง
มันอาจจะพูดว่า อะไรก็ได้นึกว่าตัวเองเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นท่าที่แบบว่าท่าเต้นแบบเซ็กซี่แบบ cliché
Watch me.
ตอนนี้กูจะตบมันแล้วนะตบแบบตบจริงแล้วนะ
ข้ามเลย
เลยเหรอ
มึง เอาไป
แมลงวันไม่ใช่กู
มึงเอาไปเอาตัดใส่ซาวดิแต่ว่าแบบมาแล้วคนละทีแล้วก็โดนหน้าบล็อกคนละทีอ่ะแล้วอีกเรื่องนึงหน้าอีก
ไม่หรือว่าเราจะยอมสละตับหนึ่งชิ้นให้มันไปกิน
เอาทำมันกู
เหมือนมันอยากกินโค้กมากกว่า
น้ำอะไรดันมึง
ตอนนี้นะคะคือเราเอาตับล่อแมงวันให้ตามมานะคะส่วนมันบอกว่ามันไม่ได้อยากกินมันแค่อยากได้ซีน
แล้วเขาก็บอกเขาก็เลย
แต่อีกรอบเคยไปเกาหลีแล้วนี่ใช่ปะ
เออเริ่มมากชอบมากอากาศดี
แค่นั้นเองเหรอ
เรียกเลย
ก็คือมันใหญ่นี่มันก็เรียกแทนเขาก็ได้
จำได้ เป็นตรงนี้ได้อีรอด โลมา
เรื่องแบบนี้
บอกเลยว่าประมาณ1ตัวกระโดดน้ำ1ที จ
จบ
เที่ยว
หรือว่ามีใครในนี้เป็นปลาโลมาอีก1ตัวก็จะกลายเป็นปลาโลมา2ตัวกระโดด
จำจำ
แบบนี้เรียกว่างับ
ตรงที่ตื่น
เอานั้นแป๊บ
อ่ะเก็บตังค์กันเถอะเรา
เก็บตังค์ด้วยครับ
ความรู้สึกหลังกินเป็นไงคะ
อยากกินของหวานมันมึงพวกแบบส้มตำน้ำตก
อ๋อเธอคือแบบว่าเอาจริงๆเราห่างกับน้องแบบรุ่นใหม่10 ปี
ใช่ใช่
ความรู้สึกของเธอคือยังไงคะ
เหมือนเดิมมึง
เธอนี่มันครบรอบชั้น10 ปีพอดีนะเพราะฉันเข้ามาตอนปี55
อุ้ยยังจำตอนภูเขาเข้าวันแรกได้อยู่เลย
อีกแล้ววันแรกกูไม่ได้มาค่ะ
อุ้ยได้เวลาแล้วสิ ดีค่ะ
มึง
กันซีนนี่เฮีย ดีกูเคยใช้ของเพื่อนอะแบบเพื่อนไม่กล้าทักหาผู้ชายเพื่อนเป็นผู้หญิงนะเพราะมันอะเคยทักไปแล้วผู้ชายอะไม่ตอบก็เลยบอกว่าเออลองทำแบบนี้ดูแล้วก็มาแล้วกูพิมพ์ไปดีครับชื่อดาบตำรวจหยกครับอีดอก ผู้ชายก็เลยอ่านแล้วไม่ตอบเหมือนเดิม
ดาบตำรวจ
รูปอะคือใส่ชุดกาวเป็นหมอด้วยว่าแต่เสือพิมพ์ไปดีครับดาบตำรวจหยกครับ ทานแล้วนะคะ
เอาปืนจอง
แรงมาก
อะไรคะจะพูดว่า คุณพี่เก้
คุณสวัสดีค่ะ
อุ้ยเสื้อเก๋มาก
น้องรถตัวมาไหว้พวกเราคิดดู
ระวังรถค่ะระวังรถ
เรื่องกูมึง
อ่ะค่ะทุกคนและเมื่อมีคนถ่ายรูปหนึ่งคนก็จะต้องมีคนอีก100 คนถ่ายรูป
ไม่ใช่กูแน่นอนค่ะกูไม่ถ่ายแน่นอน
ไม่ใช่หรอกมึง
มันไม่มีคำว่ากลางคืนกูบอกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ก็เพราะว่ากูถ่ายรูปสวยไงล่ะ ถ้าไม่ได้กูเหรอมันก็คงอีกล้านรูปอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ขออีก2 ที ไม่พูดไม่ใช่คำว่าเอาใหม่เอาแบบไกลนิดนึงเอาแบบไกลนิดนึง
แบบไกล คิดเห็นยังไงบ้างคะคุณบุญรอด กับเหตุการณ์นี้
ชินแล้วค่ะ
ตอนนี้ฉันกดชัตเตอร์แบบฉันไม่มองหน้าจอด้วยซ้ำอ่ะ ให้มัน react
แล้วดูนางแบบดิ
นางแบบสุดเอื้อน
เดี๋ยวขอเสย
เนี่ยเพื่อนจะถ่ายให้ไง
เราจะต้องมีผู้ร่วมทริปด้วยอย่างน้อยหนึ่งคนที่เป็นช่างภาพ และก็อย่างน้อยหนึ่งคนเป็นนางแบบ ที่เหลือเป็นนางรอนะคะ
กูทำเพื่อปุ่นช่องมึงเลยนะได้แล้วแม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยบัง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 
แต่เดี๋ยวสิเดี๋ยวดูสิ
โอริโอต้องมีแล้วป่ะ
ไม่มี
เฉลยคนเม้นบอกว่าไม่เห็นสวยแต่ละ ได้แค่นี้เหรอ
รู้สึกไงคะคุณโอริโอ
ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้ทำบุญครั้งใหญ่
อ๋อ
แล้วพวกเธออยากจะได้บุญบ้างไหมล่ะ
ฉันอยากอยู่เฉยๆจะเห็นการขึ้นลงซ้ายขวาฉันเหนื่อย เปิดแฟลชหนึ่งทีปิดแฟลชหนึ่งทีฉันเหนื่อย
เรื่องคำที่น่ากลัวที่สุดคือคำว่าเอาใหม่ขออีกทีนึง
ทุกคนคะกลับขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้ว รู้สึกไงบ้างคะ
มีความสุขมากค่ะ
แล้วสำหรับการไปส่งภูเขากับบุญรอดที่บ้านล่ะคะ
เดือดมากค่ะ
โยบอกว่าไม่ได้ commit ด้วยซ้ำว่าต้องไปส่งที่บ้าน commit ว่าแค่ส่งกลางทาง
กูกินใหญ่โอโบ
ถ้างั้นวันนี้คุณเก้งก็คงจะประมาณนี้นะคะ เอือดมากเหนื่อยมากและก็สนุกมาก การได้เจอน้องๆที่มหาลัยธรรมศาสตร์ก็คือเติมไฟเหมือนกันนะ
เติมไฟให้รักค่ะทุกคน
วันนี้นะคะก็มีข้อคิดดีๆมาฝากก็คือ
ถ้าวันใดที่เราท้อนะคะ เราขอให้ทุกคนนึกถึงแมลงวัน
ที่ร้านบุญเพ็งเมี่ยงปลาเผาเป็นตัวอย่าง
เพราะมันสู้ชีวิตมาก
จะมาดูดน้ำส้มตำหรือตอนที่นิ้วมือหรือหลอดของเรา
ใช่ค่ะทุกคน
ถึงแม้เราจะปัดมันกันมือพันละวัน
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นคุณเก้กับพวกเขาจะแนวอยู่ด้วยกันอีกก็เมนมาได้นะคะ
แต่อย่าคอมเมนต์ให้ไปออกอะไร outdoor ที่อื่นๆนะคะทุกคน
ให้ไปเมนแบบไปเดินห้างไปอะไรอย่างเงี้ยได้เลย พวกเราพร้อม
เมนให้ทำอะไรในห้องแอร์นะคะทุกคน
ถ้างั้นวันนี้ประมาณนี้ค่ะกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไม่เห็นหน้ายิ้ม